สวัสดีค่ะ ไทยมุก การศึกษาแบบเปิดเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเรียนออนไลน์ รายวิชา การเริ่มต้นเป็นผู้ประกอบการรายใหม่ค่ะ ซึ่งเป็นวิชาที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนระดับปริญญาตรี และบุคคลที่สนใจได้รับความรู้เกี่ยวกับการเริ่มต้นเป็นผู้ประกอบการที่ดีค่ะ ในวันนี้เราจะมาพบกับ ดอกเตอร์เบญจวรรณ สลิงคาร อาจารย์ประจำคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ ที่จะมาพูดคุยกับเราเกี่ยวกับการบริหารทรัพยากรมนุษย์ในการดำเนินธุรกิจค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ในการดำเนินธุรกิจองค์ประกอบสำคัญองค์ประกอบหนึ่งก็คือคนนะคะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นองค์ประกอบที่สำคัญที่สุดในการดำเนินธุรกิจค่ะ เพราะคนในองค์กรจะเป็นกำลังทางความคิดความรู้แล้วก็ปัญญา สามารถพาให้องค์กรขับเคลื่อนไปไปได้ในทิศทางที่เรากำหนดนะคะ อยากเรียนถามอาจารย์นะคะ ตรงนี้ค่ะว่าการบริหารคนหรือที่เรารู้จักกันว่าการบริหารทรัพยากรมนุษย์นะคะ มันคืออะไร แล้วก็มีวิธีการดำเนินการอย่างไรบ้างคะ
ค่ะถ้าเราจะพูดถึงในเรื่องของการที่เราจะเป็นผู้ประกอบการนะคะ ในที่นี้เราจะต้องมีความรู้ในเรื่องของคน จริงๆถามว่ามีต้องมีความจำเป็นมากไหม ในความคิดของอาจารย์ก็ถือว่าต้องมีความจำเป็นมาก เพราะว่าคนก็คือตัวขับเคลื่อนในเรื่องของวิธีการบริหารจัดการดำเนินธุรกิจนะคะเพราะฉะนั้นถ้ามองในความหมายของคำว่าคนเมื่อเรามารวมมารวมในมิติของการทำงานนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันก็เข้ามาสู่ใน ให้ให้มองก็คือจะเป็นมุมลักษณะของทรัพยากรที่สำคัญ เทียบเท่ากับเรื่องของเงินนะคะ
อืม
ซึ่งถ้าเราไม่มีไม่มีคน มีเพียงแค่เงิน
ค่ะ
มันก็ไม่สามารถที่จะทำให้ธุรกิจเราสามารถขับเคลื่อนได้ในในมิติของอการเป็นผู้ประกอบการหรือการสร้างธุรกิจขนาด เอส เอ็ม อี นะคะ
ค่ะ
ก็จะในความหมายก็จะมองในเรื่องของการเอาความรู้ความสามารถนะคะมาทำงานในความ ถนัด นะคะในบทบาทในแต่ละตำแหน่ง
ค่ะ
ซึ่งคนในที่นี้นะคะที่เราจะมา
ค่ะ
ใช้ในองค์กร
ค่ะ
นะคะในการทำธุรกิจก็จะต้องมีทักษะ ต้องมีความรู้ต้องมีความสามารถในเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
อุปนิสัยอันนี้สำคัญนะคะแล้วก็ปิดท้ายในเรื่องของ
ค่ะ ทัศนคติไหมคะ
ทัศนคติก็มีความจำเป็นนะคะ
อืม ค่ะ
ที่ทำให้ช่วยให้เราขับเคลื่อนในการทำงานนะคะเพราะว่าปัญหาส่วนใหญ่ที่เราพบก็คือคนจะอยู่กับเราไม่นาน
อืม
เพราะเข้ามาแล้วก็จะเป็นอะไรที่มาเรียนรู้
แล้วก็ออกไป
แล้วก็ออกไปค่ะแล้วก็จะเป็นปัญหาในส่วนเรื่องของการวาง หมายถึงว่าเราอาจจะวางแผนไว้แล้วหาคนไม่ได้ตามที่เราอยากจะได้ ซึ่งบางทีในวิชาชีพหรือการทำธุรกิจที่ต้องใช้ความสามารถพิเศษ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นวิธีการนะคะที่จะต้องคัดหาคนที่ตรงนะคะเพราะว่ามันเป็นงานฝีมือหรือเป็นวิชาชีพเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นเราเลยต้องมีขบวนการนะคะขบวนการในเรื่องของการที่จะบริหารทรัพยากรมนุษย์ให้ได้มาซึ่งคนที่เราต้องการจริงๆนะคะเพื่อการบริหารงานที่มีประสิทธิภาพ
ค่ะ ค่ะ
นะคะในขบวนการตรงนี้ในจุดเริ่มต้นนะคะในสิ่งแรกเราควรจะดูในเรื่องของการวางแผนกำลังคนถามว่าในวิธีการวางแผนกำลังคน point สำคัญเราต้องดูจากอะไรการวางแผนกำลังคนอันดับแรกอาจจะมองจากโครงสร้างขององค์กรนะคะว่าเราต้องการคนจำนวนเท่าไหร่เมื่อเราดีไซน์โครงสร้างได้นะคะเราก็จะรู้จำนวนคนที่ชัดเจนหลังจากนั้นเรานำมาสู่การคำนวณ
ค่ะ ค่ะ อืม
workload หรือจำนวนปริมาณงานนะคะว่าปริมาณงานที่เราอยากจะได้ในแต่ละเฉพาะตำแหน่งหรือ
ค่ะ
position ที่อยากจะวางอย่างเช่นหัวหน้างานต่างๆหรือผู้ปฏิบัติงานจะต้องใช้จำนวนเท่าไหร่อันนี้ได้มาจากการวางแผนกำลังคนและนำมาสู่การคำนวณ
อืม
workload ซึ่งในคำนวณคำนวณการ
ค่ะ
workload ตรงนี้ค่ะสิ่งที่เราจะดำเนินการต่อก็จะเป็นส่วนเรื่องของการวิเคราะห์ job analysis
อ๋อ
การวิเคราะห์งานว่าแต่ละตำแหน่งมีงานอะไรที่จะต้องรับผิดชอบนะคะอย่างเช่นการวิเคราะห์เนี่ยจะประกอบในองค์ประกอบของตัวการวิเคราะห์
เนี่ยเออ
job description
อ๋อ
ในตำแหน่งนั้นก็คือสมมุติเช่นตำแหน่งผู้จัดการที่เราจะจ้างมาควบคุมงานจะต้องมีรายละเอียดหรือคำพรรณนา
ค่ะ
job description อะไรบ้างเนี่ยตัวที่หนึ่งเราอาจจะมองถึงเรื่องว่าเขาจะต้องเข้ามาแล้วต้องรับผิดชอบในการวางแผนควบคุมการทำงานหลังจากเรารู้ว่าคนที่เราจะนำมาทำหน้าที่อะไรใช่ไหมคะแล้วเราก็จะนำมาสู่การ
อืม ค่ะ Job specification ค่ะ
job specification ค่ะเป็นเรื่องของการกำหนดคุณลักษณะของคนที่เราจะมาทำงานอย่างผู้จัดการอายุงานเริ่มต้นจากเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายหรือว่าอายุนะคะมีประสบการณ์
ลักษณะอืม ทำงาน ค่ะ อายุประสบการณ์อืม
ระดับการศึกษาวันนี้อาจจะต้องระบุไปนิดนึงว่าอาจจะเอาปริญญาโทอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็นำมาสู่การวางการวิเคราะห์การประเมินงานก็อาจจะเอาจาก
ค่ะ ค่ะค่ะ
job description มาแล้วก็มาเขียนในเรื่องของการวาง
ค่ะ
job evaluation ก็คือการประเมินผลงานตรงนี้ซึ่งเราจะดีไซน์ตั้งแต่เริ่มต้น
ค่ะ ค่ะ อืม
นะคะเมื่อเราดีไซน์ตรงส่วนนี้เสร็จแล้วเรารู้แล้วว่าเราจะจ้างใคร
ค่ะ ค่ะ
ทำตำแหน่งอะไร
คุณ คุณสมบัติเป็นยังไง
คุณสมบัติเป็นยังไงค่ะหลังจากนั้นเราก็มาสู่กระบวนการที่สองก็คือการสรรหาจะเอาที่ไหนล่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ตอนนี้ต้องคิดแล้วว่าจะเอาที่ไหนนะคะ
ค่ะ
อย่างถามว่าโดยหลักการก็จะมีอยู่สอง สองสองวิธีการก็คือหนึ่งอาจจะเอามาจากภายในองค์กร
อืม
ที่เราอาจจะรู้จักอีกวิธีหนึ่งสรรหาจากภายนอกก็เปิดรับสมัครเลย เปิดรับสมัครค่ะคนนอกไปที่สถานศึกษาอาจจะอยากจะได้ในเรื่องคนปฏิบัติงานเยอะๆก็เอาไปรับ
เอาคนนอก อืม รับสมัครงานมา
รับสมัครที่มหาลัยเลยค่ะ
อืม
เมื่อเรารู้ว่าเราจะสรรหาที่ไหนก็นำมาสู่ขบวนการคัดเลือก ซึ่งขบวนการคัดเลือกอะค่ะ
อืม
อันนี้สำคัญ
ค่ะ
บางทีเครื่องมือในการคัดเลือกถ้าเราวางแผนไม่ดี เราจะได้บุคคลที่ไม่ไม่ตรงความสามารถ เพราะว่าโดยพฤติกรรมของคนนะคะอยากได้งาน
ค่ะ
ก็จะตอบว่าทำได้ค่ะทำได้
ทำได้อ๋อ
แต่ทีนี้ในในในวิธีการเราก็ต้องมีเครื่องมือในการทดสอบ เมื่อเราได้ตรงส่วนนี้แล้วเราจะนำมาสู่เรื่องของการบรรจุแต่งตั้ง แล้วสู่ขบวนการปฐมนิเทศนะคะ
ค่ะ
การปฐมนิเทศจะเป็นเครื่องมือตัวหนึ่งนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการทำให้คนมาทำงานเข้าใจวัฒนธรรม เข้าใจวิธีการนะคะ
ค่ะ
เมื่อปฐมนิเทศเสร็จทำอะไรต่อก็คือมาสู่การอบรม
ค่ะ
อบรมเสร็จก็พัฒนา ซึ่งอันนี้จะอยู่ด้วยกันนะคะอบรมและพัฒนา
ค่ะ
หลังจากอบรมและพัฒนาเสร็จปุ๊บนะคะ ก็นำมาสู่ในส่วนของการทำงานทดลองงาน
ค่ะ
นะคะ แล้วก็นำมาสู่การประเมิน ประเมินเพื่อที่จะ
อืม
ให้ค่าจ้างเงินเดือนหรือเลื่อนขั้นในความรับผิดชอบที่มากขึ้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนกระบวนการที่อาจจะเป็นส่วนของการ support หรือการต้องการให้คนที่มีความสามารถเพื่อแก้ปัญหาการออกจากองค์กรของเราอะค่ะ
ค่ะ
เราก็อาจจะเป็นเรื่องของการให้สวัสดิการนะคะผลประโยชน์
อืม
แล้วก็เรื่องของการดูแลความปลอดภัยของพนักงานต่างๆอะค่ะก็เป็นวิธีการหนึ่งที่จะทำให้คนอยู่กับเรานะคะอันนี้เป็นเป็นเป็นโดยสังเขปนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
วันนี้เราก็ได้รับความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการบริหารทรัพยากรมนุษย์ในการดำเนินธุรกิจเป็นอย่างมากเลยนะคะ ต้องขอขอบพระคุณดรเบญจวรรณ เสลงคารเป็นอย่างมากนะคะ ที่เสียสละเวลามาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่กับความรู้ดีๆในไทยมุก การศึกษาแบบเปิดเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต สวัสดีค่ะ